ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันวานอินดี้ฟาร์มค่ะเมื่อนี้วันวานก็จะได้พามาอัปเดตนาผักบุ้งแก้วของวันวานนะคะ ค่ะซึ่งวันวานได้ปลูกไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งกับ10 มื้อนะคะ ด้วยวิธีการปลูกหยอดเมล็ดนะคะค่ะวันวานก็จะได้พาไปเบิ่งไกลๆเลยนะคะว่าความเจริญเติบโตของผักบุ้งแก้วเดือนกว่าน่ะเพิ่นได้ส่ำใดนะคะค่ะ ตามวันวานไปเบิ่งไกลๆเลยนะคะ นี่ค่ะผักบุ้งแก้วค่ะ ลักษณะของเพิ่นนะคะ ลักษณะของเพิ่นที่วันว่านปลูก ที่แรกนะคะปลูกที่แรกเพิ่นก็จะเหมือน ผักบุ้งจีนนะคะ ใบเพิ่นจะเรียวๆยาวๆนะคะ ค่ะ พอได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ ได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง แล้วเพิ่นก็แตกแขนงนะคะ แตกแขนงแล้วก็เลื่อยพร้อมสิถอดยอดนะคะ ถอดยอด กับพื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้กับปกติเฮ็ดนาทุกปีกับบ่ได้ข้าวนะคะเพราะว่า เป็นนาที่น้ำท่วมนะคะเวลาเก็บเกี่ยวข้าวก็จะน้ำท่วมทุกปีนะคะก็จะได้ลุยน้ำเกี่ยวข้าวทุกปี ได้ข้าวบ่พอ3 สอบนะคะ ที่หน้าแปลงนี่ก็เนื้อที่กับประมาณ เกือบ2 งานนะคะเป็นงานกว่าๆนะคะเกือบ2 งาน ก็เฮ็ดนาตรงนี้หลายปีบ่เคยได้ข้าวนะคะอย่างเต็มที่ก็ได้3 สอบปุ๋ยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ที่วันว่านได้ตัดสินใจลงมือปลูกผักบุ้งแก้ว ได้ตัดสินใจด้วยความมั่นใจนะคะว่า ลงมือปลูกผักบุ้งแก้วคือทางรอด และทางเลือกของวันว่านนะคะ ซึ่ง มันจะสร้างรายได้ให้วันว่านต่อมือนะคะ ดีกว่าเฮาจะ ฝันลมๆแล้งในการเฮ็ดนา ถือว่าบ่ได้ข้าวนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันน้ำท่วมอยู่แล้วมันก็เฮ็ดนาปีใดมันก็บ่ได้ข้าวนะคะ วันว่านก็เลยตัดสินใจด้วยความมั่นใจว่า ฉันต้องเฮ็ดได้ ฉันต้องสร้างรายได้ในนาแปลงนี้ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ ต่อมื้อต่อวันนำนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปซื้อเมล็ดพันธุ์ ที่ร้านเกษตรในเมืองบุรีรัมย์นะคะ คิดได้ตัดสินใจได้ลงมือทำเลยค่ะด้วยการปลูกเมล็ดนะคะระยะห่างของ ผักบุ้งแก้วที่วันว่านปลูกนะคะระยะห่างของเพิ่นกะ หลุมหนึ่งกะ ห่างประมาณเมตรหนึ่งนะคะ หลุมหนึ่งห่างประมาณเมตรหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะ เปิดช่องว่าง ให้ผักบุ้งแก้วเนี่ยเพิ่นเลื่อยนะคะ เพิ่นเลื่อยได้แบบว่าเลื่อยได้แบบว่า เพิ่นจะได้ถอดยอดได้ง่ายนะคะ ค่ะ หลุมหนึ่งวันว่านก็ปลูกใส่ระยะห่างของหลุมกับประมาณเมตรหนึ่งนะคะ เพราะว่าเฮาจะให้เพิ่นถอดยอดละเลื่อยได้เต็มที่นะคะ ให้เพิ่นถอดยอดละเลื่อยได้เต็มที่ แล้วก็ระยะเวลาที่วันว่านคิดว่าวันว่านจะเก็บผลผลิต ไปส่งตลาดนะคะ วันว่านก็ คิดว่าให้เพิ่นเลื่อยได้เต็มที่ก่อนสักประมาณสัก2 เดือนนี่แหละค่ะ วันว่านก็จะได้เก็บผลผลิต แล้วไปส่งตลาดนะคะ ส่วนตลาดที่รองรับนะคะ วันว่านก็ได้ไปหาแล้วค่ะ คือวันว่านจะเอาไปส่งในตลาดนัดที่แม่ค้า เพิ่นขายผักประจำนะคะ เป็นแม่ค้าขายผักประจำวันว่านก็จะเอาไปส่งที่ตลาดนัด ตลาดนัดในเมืองบุรีรัมย์ก็มีหลายนะคะ ก็มีหลายหม่องอยู่ค่ะ วันว่านก็คิดตรงนี้ละค่ะ คิดไว้แล้วก็ลองถามแม่ค้าในตลาด เพิ่นเบิ่งนะคะ เพราะว่า ผักบุ้งแก้วในเมืองบุรีรัมย์เนี่ย จะบ่มีหม่องใดปลูกค่ะ วันว่านถามเขาเบิ่งแล้วนะคะว่า บ่ทันมีผักบุ้งแก้วลงสู่ตลาดในเมืองบุรีรัมย์เลยค่ะ ก็มีอยู่ค่ะ มีมาแต่ทางอื่นนะคะ แต่บ่มีในพื้นที่ในเมืองบุรีรัมย์นะคะ วันว่านก็ได้เขาไปสอบถามแม่ค้าแล้วค่ะ ว่าเขารับมาจากหม่องอื่นนะคะ โดยที่ว่าในเมืองบุรีรัมย์นี่บ่ทันมีนาผักบุ้งแก้วเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันว่านก็ จะได้เอาไปส่งในร้านอาหารนะคะ ค่ะร้านอาหารที่เพิ่นขายอาหารตามสั่งแน่ ค่ะ แล้วก็ร้านส้มตำแน่พวกนี้นะคะ เพราะว่า ผักบุ้งแก้วคุณประโยชน์เพิ่นก็หลายอย่างแล้วก็เมนูในการทำอาหารเพิ่นก็หลายอย่างนะคะ ประเภทแกงเทโพ ประเภทใส่ ต้มยำเย็นตาโฟจังซี่นะคะ ค่ะ เอาไปผัดก็ได้ค่ะ ไปแกงเทโพแกงส้มหมู่นี้ค่ะ แกงได้ค่ะ เมนูอาหารจากผักบุ้งแก้วหลากหลายเมนูนะคะ ค่ะ แล้วก็วันว่านก็จะพามาเบิ่งรอบๆนั่นนะคะ รอบๆของสวนนะคะ ทั้งขางนะคะ ทั้งขางหน้าผักบุ้งแก้วค่ะ วันว่านก็ได้ปลูกบวบน้ำค่ะ เป็นบวบหอมนะคะ บวบหอม แล้วก็มีต้นอัญชันต้นมั่นพร้อมค่ะ บริเวณข้างๆนะคะ คันแท่หน้าค่ะ คันหน้า แล้วทั้งขางว่างๆก็ได้ปลูก ดอกคุณนายตื่นสายน้ำค่ะ เพื่อว่ายามเช้าวันว่านตื่นขึ้นมาวันว่านก็จะได้ย่างชมสวนนะคะ บ่ว่าแต่ย่างชมผักอย่างเดียวต้องย่างชมดอกไม้นำนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้วันว่านก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในวิถีเพิงตน วิถีพ่อเพียง วิถีของวันว่านนะคะ ค่ะคันมากคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ค่ะมื้อนี้วันว่านก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ